มันคนหลงป่าแล้วบ่นี่ ข่อยมันคือหาทางออกบ่ได้ ข่อยมนเขามาทางใดล่ะบัดเขาคือบ่พอแต่ทางเก่าๆแท้บัดนี้ โอ้ย ข่อยหลงไสข่อยหลงป่า ข่อยหลงทางออกล่ะบัดนี้ ใส่ละทางออก มนมามี มามีแต่เลือเขามาทางในแท้บัดนี้ มันมนมามันพอแต่มองเก่าๆแท้ อู้ข่อยหลงทางออกเด้อบัดนี้ โอ้ยหมุนไปทางใดเนาะ ใส่เนาะทางออกโอ้ยของเคอมาหลงหมดเนาะ ป้าทำนี่ก็หลงบาดนี้ อ้าว คือย้ามาแต่หมองเก่าๆแถวบ้านนี่ ใส่ละทางออกข่อย ข่อยมันคือบ่หูทางออกทางเขา ข่อยคือหกแถวบ้านนี่ อ้าว โอ้ อิหยังนี่ โอ้ยข่อยหลงว่างเบิ่งปลาบักโบบ อืม อุ้ยหลงไปหลงมา มาพอหน่วยหนึ่ง อืม ข่อยหลงปลาบักโบบอันนี้ข่อยหลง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 ปลาโอ้ยมาคือมาคือในเขามาแท้ อีแม่บัด ใช้ละทางออกทางเขา อ้าว อันนี้บักบวบเฒ่า อุ้ยบ่เฒ่าก็บ่เห็นกัน กันบ่เฒ่าก็บ่เห็นกัน ต้องเฒ่าอีหลีจะค่อยพ้อกัน คือรุ่นเดียวกัน โอ้ยค่อยออกทางไหนเนาะบ้านนี้เนาะ ค่อยหาทางออกก่อน อ้าวมองนี่มองเก่า มองนี่ค่อยเข้ามาแล้วบ่ฮะ คือมองใหม่โอ้โหโอ้ยคลอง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  ล่ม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  อันนี้ อันนี้มันกกสโนฮือกกหยัง โอ้ โอ้ยได้อยู่ขอป้าหลงป้าบักบอบข่อยหาทางออกทางเขาข่อยมาพอแต่หมองเก่าๆนี่ อันได้ได้อยู่ได้พอต้มอยู่ เออ แต่ว่าหาลงป่า เดี๋ยวหาทางออกก่อน ฮะ โอ้ยอย่าวางฉันเถอะแม่ ใครจะขึ้นกองในกองพักขี้เหล็กได้ โอ้พูนพูน โอ้ยพี่คือทางปานยางออกน้ำทางนี่ล่ะคือ จุดอยู่อยู่ป่าอยู่ข้าก็มีอยู่เด้แต่ว่ามันเอาบ่ได้ เพราะว่าบ่อยากจองนะ โอ้ย เจ้าคือว่ามีสาวมาต่อย อุ้ยพุ่นเนาะ มีแตัวหน่วยงามๆ โอ้ยพุ่น อันนี้ เออคอยหาทางออกได้เดียวเจ้าหูบ่ คอยหลงทางออก คอยได้ยินเสียงเจ้าคอยว่าสิย่างไปนำทางคอยบ่บ่เห็นปอม ฮะ โอ้ยมันพออยู่เด้พอเอาบ่ได้ไม่สาวบ่มี บ่อยู่สวนผู้สวนใดได้ล่ะ กับยาย ข่อยอยู่ผู้เดียวข่อยมาผู้เดียว เออ ข่อยมาสิไปบังปะขอ บัดลองบ่เห็นหน่วยหนึ่ง เขามาบัด ข่อยมาหาหมูมัน เออ หาหมูมันก็ไปมาข่อยบ่เห็น เออ โอ้ยก็ได้อยู่พอต้มอยู่ โอ้ยอย่าว่าไปขายทำไมอ้อยต้มกินนี่ละ โอ้ยทำบาทหน่วยบ่ใหญ่บ่ได้เลย จะได้ทุ่มหนึ่งไปหาแม่สาวมาต่อย โอ้โอ้ตาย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  อุ้ยหลายเลยว่าบางใดวะ อามีก็ขี้เล็กเพิ่นบ่ อุ้ยนี่ ข่อยมันก็ เออหลายหนึ่งผลบุ้ย มันจมจม ก็บ่หมดก็บ่หมด โอ้ย บังมึงก็ขี้เล็กก็เคอเพอมันพอนุ่ม แต่มาทางพี่ติ ข่อยบ่ มนเลยเขาเจ้ามนอยู่ โอ้ย
กูหมุนกูก็นอนในป่า
โอ้ยตือตึก เอาบ่ได้บ่ได้
มึงกองลงกูสิเป็น
บ่มามาล่ำมูลนะแท้ แล้วคนจะจะแท้มึงต้น ก่อนี่ โอ้ยข่อยแง้มกับ มัน เออพันบักโบบ เจ้าขโมยมา ป้านี่ก็นั่งในเท่าเด้ เท่าจนว่าโอ้โอ้โอ้ตายตายตาย ยังเป็นคนโบบนี่ละ โอ้ย มันพอเมนห้อยเขายังว่าเขาเก็บมืด โอ้ เขาบ่ไป ในเขาเขาจง โอ้ยใจยังเขาเจ้าต้มลงเลย ไปไม่ได้ จะลงบางงางเลยขาสี่บางงาง อุ้ยพุ่นพุ่น หลบ ได้สามสี่ตก โอ้ยเมื่อย
ทำเขาปลาหาเห็ดโปกนั่นละ
เออเออ โอ้ยเมื่อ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 ยอ่ะนี่แหละบ่ได้ดอกหาทางออกกันฮะ หา กัน